มะม่วงอย่าไปเล่นดินหน้าบ้านนะตาย โอ้น้องก็ไปเล่นกับหมาเก็บมะม่วงอยู่ตรงนั้น
ก็ปิดของไว้
ค่ะก็ พับไว้ ยังไม่ได้ถอดปลั๊กยังไม่ได้ปิด
แล้วนานไหมครับหลังจากไปเล่นนานไหมก่อนที่น้องจะหายไปเราหาน้องหันมาหาน้องไม่เจอ
ก็นานอยู่
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ได้ค่ะ
เกินชั่วโมงไหม
ไม่เกินค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
หายไปหันมาก็ไม่เจอแล้ว
ค่ะ
น้องขอไปเล่นตรงต้นมะม่วงนะ แล้วก็หันไปมองไม่รู้ว่าหันไปมองตอนไหนกี่นาทีนะ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยน้องยังไม่หาย9:11
ค่ะ
ยังไม่หายเพราะน้องยังดูอยู่
ค่ะ สดิ้งยังได้หันไปมองอยู่ว่าเห็นน้องน่ะเก็บมะม่วงมาใส่หลุม แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนกี่นาทีอะไร
คนที่ชำนาญทางครับ ที่จะสามารถขึ้นไปตรงนั้นได้ แต่ไม่ฟันธงว่าจะเป็นคนในหมู่บ้านหรือเปล่าอันนี้ไม่ฟันธงครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นใคร ถามว่าอยากเห็นคนร้ายอะไรไหม ถ้าเห็นแบบนี้ได้จริงๆครับ อยากให้เขามาขอมาหลานผมนะ แต่คนอื่นจะคิดไงผมไม่รู้นะครับว่าชาวบ้านเขาจะยอมไหม เพราะเหตุการณ์นี้มันไม่เคยเกิดในหมู่บ้านเนี่ย ผมมาอยู่นี่15 ปี16 ปีก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ น้องเขาจะยอมไหม ปรากฏว่าไม้ ข่มเหงกว่านั้นมันหล่นลงมา แสดงว่าน้องยังไม่ยอม จนกว่า น่าจะจนกว่าจะจับคนร้ายได้
อะไรที่เราเชื่อว่าอย่างนั้น
จริงๆไม้ข่มเหงเนี่ย มันจะไม่ล้มง่ายๆครับถ้าตามความเชื่อเพราะเขาเรียกว่าไม้ข่มเหงเนี่ย แสดงว่าน้องยังสู้อยู่
ไม้ท่อนไหน
ท่อนนั้นแหละครับไม้ข่มเหงจะมี4 อัน ครับนี่หล่นไปข้างนึงครับตอนวางดอกไม้จันทร์ก็อยากให้น้องขึ้นไป ให้หลานขึ้นไปสู่สวรรค์ครับ ไปสู่ภพที่สูงกว่าจะได้ไม่ต้องมาลำบาก หรือถูกทำลายแบบนี้ก็อยากจะวอนผู้ร้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นใครเป็นคนในพื้นที่หรือว่าเป็นที่อื่นก็ตามนะครับ ก็อยากจะให้เขาสำนึกผิดไวๆนะครับไม่อยากให้เขาไปทำร้ายกับคนอื่นอีก
น้องของเขาเนี่ยเวลาเขาเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเข้ามาที่บ้านเนี่ยมีเหตุการณ์ปกติผมคิดว่าญาติพี่น้องเขาเนี่ย อาจจะรู้แต่ไม่บอกเนี่ยกรณีที่เงินแสนนึงเนี่ยเกี่ยวกับเสื้อน้องชมพู่เนี่ยผมคิดว่าอยากจะฝากถึง ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้รางวัลเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยถ้าเรามีพยานตัวเนี้ย เอารางวัลแสนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีข้อมูลตัวนี้มา ถึงตัวคนร้ายได้ผมคิดว่าตัวแสนตัวนี้ถ้าหาเสื้อไม่เจอก็มาเอาตัวเนี้ยเพื่อจะมัดตัวคนร้ายที่ว่า ครอบครัวก็ต้องรู้นะครับ
แม่สงสารลุงพลค่ะแม่กลัวลุงพลเป็นแพะ สงสารพี่สาวแล้วหลานก็เครียดจนไม่สบายค่ะลูกลุงพลคนโตเครียดจนไม่สบายก็สงสารพี่ค่ะ ถ้าลุงพลเป็นคนร้ายตัวจริงแม่จะไม่เสียใจค่ะ แต่ถ้าเขาโดนจับแพะถ้าเขาไม่ใช่คนร้ายตัวจริงแต่ว่าเนื่องจาก พยานแวดล้อมหรือหลักฐานอะไรต่างๆที่แบบว่าเหมือนว่าเขาจะใช่ อะไรแบบนั้นแหละค่ะ แล้วทำให้เขาต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นคนร้าย แต่แม่คิดว่าคงไม่เกิดขึ้นหรอกค่ะอยากให้กำลังใจป้าแตนกับลุงพลด้วยว่า ใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ค่ะขอให้สบายใจเถอะอย่าเครียดให้มาก แล้วก็ แม่อยากบอกพี่ว่า ขอให้มั่นใจในการทำงานของตำรวจค่ะท่านต้องเชื่อในหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยไม่ใช่แค่พยานจะมาบอกว่าลุงพลเป็นคนร้ายได้อย่างเดียวต้องมีหลักฐานด้วยค่ะ ญาติกับเราแล้วเราก็ไม่คงไม่มีอะไรต้องฝากค่ะแล้วไม่ใช่ว่าแม่เพิ่งมาพูดเพราะว่าทะเลาะกันหรือความรู้สึกส่วนตัวนะแม่พยายามแม่ตัดความรู้สึกส่วนตัวออกไปเยอะมากเป็นเดือนอะแล้วแม่ก็เก็บข่าวมาเรื่อยๆเก็บข่าวมาเรื่อยๆแม่ถึงยอมพูดว่าสงสัยลุง นี่เราเป็นญาติกันกว่าจะพูดออกมาได้ว่าสงสัยน่ะมันเพราะอะไรมันต้องมีเหตุผลสิแม่อยากพูดกับสังคมว่าก่อนจะโจมตีแม่ให้ช่วยแม่คิดด้วยว่าไอ้คลิปข่าวที่ออกมาต่างๆอ่ะ คุณดูทีวีคุณดูกี่ช่องข่าวแต่ละช่องอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะไม่ได้ทุกข่าวที่เหมือนกัน ช่วยแม่ดูด้วยแล้วแม่ชมพู่ไม่ได้สงสัยลุงจากความรู้สึกแม่สงสัยจากคลิปข่าวที่ดูจากทีวีเหมือนกันแล้วก็อยากให้ลุงตอบ ไม่ใช่เอะอะก็จะมโนว่าสงสัยนะไม่ใช่ว่าแม่ปกป้องลุงได้ช่วงที่แม่อยู่กับลุงน่ะแล้วหลังจากนั้นคือใครไปไหนแม่ก็ไม่รู้แม่ยืนยันช่วงเวลาที่แม่อยู่กับลุงได้ถ้าลุงมีพยานลุงพลรักลูกเราในมุมไหนแต่คือทุกครั้งที่เขาพูดคือเขาบอกว่ารักชมพู่มาก รักจนสมมติกล้าสมมติต่อหน้าสื่อว่าถ้าพ่อแม่ไม่เลี้ยงเขาจะเอาไปเลี้ยงเองแล้วไม่ได้พูดครั้งเดียวเขาพูดตลอดอะ
แต่ว่าความสงสัยที่แม่บอกว่าลุงพลรักชมพู่มากหรือใช้คำว่ามากเกินไปเนี่ยไม่ได้เพิ่งสงสัยหลังจากลุงพลพูดออกสื่อใช่ไหมคะ
ค่ะตั้งแต่ก่อนน้องหาย แล้วพอมาเกิดเรื่องเราก็ แล้วพอมาเกิดเรื่องอะจากที่ลุงพลให้สัมภาษณ์สื่อคือลุงพลกล้าสมมติว่าถ้าเราไม่เลี้ยงลูกอะยังจะขอลูกเราไปเลี้ยง
ครับ โอ้1,000,000%ครับผมไม่ทำหรอกมีที่ผมจะเลี้ยงให้เป็นลูกผมเองแหละถ้าพ่อแม่เขาไม่เลี้ยงนะ แฟนมันก็อยากได้ลูกสาวอยู่
ที่บอกว่าพูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกันน่ะ มันออกมาจากใจ มันไม่ต้องคิด ไม่ต้องไปย้อนดูว่าพูดอะไรไปบ้าง มันออกมาจากใจ มันออกมาจากความรู้สึก ไม่ใช่เสแสร้ง ไม่ได้แกล้งทำ
แปลกใจเหมือนกันค่ะ แม่คิดว่าใครๆที่เห็นสภาพเด็กผู้หญิงเปลือยเปล่า คงคิดว่าถูกข่มขืนแน่แล้วหรือจะมีใครที่คิดต่างจากแม่ไหม มันก็แปลกนะ ขณะที่นั่งตรงนั้นคือคิดว่าน้องหิวตายเหรอในสภาพเปลือยเปล่า ไหนๆก็มัน ก็หนักแล้วนะประเด็นแม่กับลุงพลก็แล้วแต่ลุงพลก็แล้วกันค่ะ
ตอนนั้นลุงนั่งร้องไห้นะแล้วมันมีประโยคที่ลุงพูดว่า
ขาดอาหาร
น้องเหมือนน้องขาดอาหารไม่ได้กินอาหาร ลุงไม่ได้พูดว่าน้องถูกทำร้ายหรือว่าอะไรแบบนี้ครับ
ผมไม่ได้พูดนะผมเชื่อว่าผมไม่ได้พูดประโยคพวกนี้
ผมว่าควรจะออกมาเปิดเผยตัวเองได้แล้วแหละ ว่าจริงๆแล้วน่ะใครกันแน่ที่ทำน้อง ถ้าเกิดว่าเป็นการพลั้งมือทำน้องโดยไม่เจตนาเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นไปได้หมายถึงว่าถ้าเป็นคนใกล้ชิดนะครับ ตามใจตัวเองสิตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่ต้องให้ความช่วยเหลือกันให้ล้างหน้าศพน้อง อันนี้ประเด็นนี้ผมก็สงสัยมาก
อาจจะเป็นไปได้ว่าเขารู้สึกเสียใจไม่อยากเห็นหน้าลูก
เสียใจขนาดไหนถ้าเป็นผมก็ต้องล้างอยู่ดีครับมันเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตที่14น่ะที่เห็นว่ามีคนไปเห็นรองเท้าน่ะทำไมไม่ยอมขึ้นไปดูกับให้เห็นกับตาว่าใช่หรือไม่ใช่
ผมถามนิดนึงลุงอย่าหานี่ขอโทษพ่อแม่ด้วยนะผมยกมือไหว้แล้วขอโทษ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ให้ความยุติธรรมทุกคนไม่รวมกระทั่งน้องชมพู่นะครับให้มากที่สุดนะครับ
จนแบบว่ามันจะเงียบสังคมไม่ให้ความสนใจเพราะว่ามันนานเกินกังวลค่ะอยากให้ท่านได้หลักฐานเยอะๆแน่นๆถ้าเกิดหลักฐานไม่เยอะ แล้วพอมาชี้ตัวคนคนหนึ่ง ถ้าหลักฐานไม่แน่นนะมันเราก็กลัวแหละกลัวว่าคนนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่ตัวจริงอ่ะมันจะเป็นบาปในใจแล้วนะถ้าเราไม่มั่นใจว่าคนนี้จริงๆก็มีแอบคิดบ้างค่ะแค่เราไม่คิดว่าคนคนนี้จะทำได้หรือเปล่า อยากจะถามว่ามึงทำได้ยังไง แล้วก็มึงต้องชดใช้ในสิ่งที่มึงทำกับลูกกูค่ะ